พอเขาพูดถึงคุณบ่อยๆ คุยกับคนรอบข้างเนี่ย ข้อห้านี่ก็คือไม่ใช่แค่พูด ไม่ใช่แค่ฟัง แต่เขาจดจำรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณได้นะครับ เขารู้ว่าคุณใช้ดินสอยี่ห้ออะไร ใช้ยางลบอะไร ใช้กระติกน้ำอันไหน กินกาแฟอะไรนะครับ ฟังเพลงอะไร ชอบศิลปินคนไหนนะครับ เขาจะรู้ทุกอย่างที่คุณชื่นชอบเลยนะครับ เรียกว่าถ้าถึงเวลาที่คุยกันเนี่ย เขาพร้อมจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจในความเอาใจใส่ในรายละเอียดของเขานั่นเองนะครับ มาถึงข้อหกแล้วนะครับ ข้อหกแล้วอันนี้มาถึงมิติของการที่เริ่มแบบ เข้าใกล้กันมากขึ้นนะครับ อาจจะเริ่มเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้างาน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เขาก็เริ่มที่จะมีลักษณะของการหยอกเอินนะครับ แบบแตะตัวกันบ้างนะครับ มีเล่นมุกกันบ้าง แหย่กันบ้าง หลายคนก็บอก เอ๊ะ เขาแหย่ฉันเนี่ย เขามองฉันเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า หรือเห็นฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่านะครับ แหย่นี่มันมีหลายเลเวลนะครับ บางทีก็อาจ อาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้นะครับ บางทีอาจจะคิดเป็นพี่เป็นน้องก็ได้ แต่ถ้าแหย่บ่อยๆ แหย่หนักๆ แหย่มากๆ บางทีเขาอาจจะชอบเราก็เป็นไปได้นะ ก็ต้องดูข้อนี้ประกอบด้วย เพราะมันจะมีเหมือนกับสมัยก่อนนะ เวลาเราเด็กๆนะครับ เด็กผู้ชายชอบแกล้งเด็กผู้หญิงนะครับ สมัยก่อนผมก็ชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชอบมาก แต่ก็ ก็ไม่รู้ทำไมถึงต้องไปแกล้งผู้หญิงคนนี้นะครับ นั่นแหละครับ ก็คือจริงๆผู้ชายเนี่ยบางทีไปแกล้งไปอำผู้หญิง เรียกว่ารู้สึกมีใจแล้วก็มีความสนใจให้กับผู้หญิงนั่นเองนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วนั่นเองนะครับ